หนึ่งสวัสดีค่ะพบกับรายการมาขอดังค่ะวันนี้ประเด็นแรกอะไรคะน้ำฝน
ค่ะเป็นเรื่องราวของคุณแม่ภนิดาหรือว่าคุณแม่ของคุณแตงโมนั่นเองค่ะที่ล่าสุดออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนทนายความในคดีนี้แล้วก็ออกมายืนยันว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ถูกข่มขืนอย่างที่เป็นข่าวนั่นเองอ่ะอ่ะคุณแม่จะว่าไงบ้างนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า
อ่าคุณคุณแม่มาพูดคุยกับทนายเดชาเรื่องอะไรที่จะมีการฟ้องร้องดำเนินคดีใครฮะเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
เบา
เออก็ก็ก็ ก็มีมีสองประเด็นนะคะ ประเด็นแรกก็คือคุณแม่โดนยักยอกทรัพย์ ประเด็นที่สองก็คือคุณแม่อยากให้พี่เดย์เนี่ยมาช่วยทำคดีให้คุณแม่เหมือนเดิม สองประเด็น
สองประเด็น
ค่ะ
อ่าโดยเฉพาะในเรื่องของ
น้องโมคดีน้องโมค่ะ
อ่า อ่าประเด็นในเรื่องของไอ้เรื่องทำคดีทำคดีอะไรฮะ
ก็ยังไม่จบนะคะคดีน้องโมยังอยู่ในศาล
อืม
ก็ทำต่อไปเลยไงให้พี่เดย์ทำ
ครับ
ค่ะ ให้นี่ให้พี่เดย์ทำคนเดียวแล้วไม่เอาใครอีกแล้ว
แล้วไอ้ทนายเก่าๆที่ผ่านมานั่นยังไง
ก็ ก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมคืออะไร
ก็ประวัติศาสตร์คุณแม่ชอบเอาทนายความออก
คุณแม่ชอบเอาทนายความออกเป็นเพราะอะไรกันฮะขัดแย้งกันหรือไง
เหมือน ก็ไม่เก่งไงคะนะพูดตรงๆนะ คือถ้าไม่เก่งคุณแม่ไม่อยากร่วมงานด้วยคุณแม่เสียเวลา
แล้วทนายความเดชาเก่งเหรอ
อ้าว <laughs> เก่งเอาคุณว่าเก่งไหมล่ะ
ทนายเดชา ไม่รู้สิผมไม่เคยว่า
นี่นี่นี่คือสัมภาษณ์หรือชวนคุยเล่น
ไม่ไม่สัมภาษณ์เลย
เก่งมาก
เก่งมากนะ
เขาเป็นอาจารย์ด้วยเรื่องของเรื่องคือท่านเป็นอาจารย์สอนด้วย นะคะแล้วเวลาตอบคำถามอะไรเนี่ยมันมันมีลูกเล่นลูกชนแล้วก็มีความฉลาด เฉลียวฉลาดเยอะแยะ ที่เราแยกจากกันไปเนี่ยตอนนั้นความคิดเห็นเราไม่ตรงกัน แต่ตอนนี้มันตรงแล้วคุณแม่ก็กลับมาคิดถึงท่านอีกอะ
แล้วสาเหตุที่บอกว่าเปลี่ยนทนายอ่าสาเหตุแรกนอกจากไม่เก่งแล้วก็คือมันมีเรื่องอื่นด้วยไหม
ไม่มีคนอื่นๆเนี่ยไม่มีเลยยกเว้นคนสุดท้ายที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยเขาไม่เขาไม่ได้เป็นทนายเขาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
ว่า
ที่ชื่อชัยวัฒน์เนี่ยค่ะคนสุดท้ายเนี่ยที่เขาหายตัวไปแล้วนะ อืม หายตัวไปแล้ว
ทำไมถึงหายตัวไป
หนีคุณแม่ไง
เรื่อง
เรื่องอะไรฮะ
ขโมยยักยอกอะยักยอกเงินคุณแม่ค่ะ
กี่บาท
สองแสน
สองแสน
สี่ตอนแรกสี่แสนก่อน แล้วก็สุดท้ายเนี่ยสองแสน
ได้ขยายความเรื่องยักยอกหน่อยครับว่ามันมีเหตุอะไรยังไง นิดนึง
อืม
มันเป็นเงินส่วนไหนของคุณแม่อะคะ
สี่แสนแรกเนี่ยเป็นเงินค่าเยียวยา นะคะที่ น้องปอกับน้องเบิร์ด ลูกชายคุณแม่ล่ะ ที่เป็นจำเลยอ่ะ เขาเยียวยาคุณแม่มา สี่แสนเป็นเงินสดนะ เช็คหนึ่งใบสองล้านนะคะ แล้วคนที่เป็นคุณชัยวัฒน์เนี่ย เป็นที่ปรึกษาเนี่ยเขาก็
ไปเลย
ไปกับคุณแม่ด้วย เขาเอาเงินก้อนนี้สี่แสนเนี่ยไปเข้าบัญชีเขาเองต่อหน้าคุณแม่
เข้าบัญชีเขาเลยนะ
อ่าเข้าเลยต่อหน้าคุณแม่เนี่ย
แล้วทำไมคุณแม่ไม่ทักท้วงอะฮะ
เขาให้เหตุผลว่าไง
คุณแม่มันไม่ฉลาดไง
คุณแม่โง่หรือไงฮะ
เพิ่งมาฉลาดตอนนี้นี่นะ
ใช่
และอีกก้อนหนึ่งนะครับ
เพิ่งมาฉลาดตอนนี้ อีกก้อนหนึ่งคือคือสองแสนเนี่ย เดี๋ยวเรามีสลิปให้ดูนะคะ
อีกสองแสนไปอยู่ไหนครับ
มี อีกสองแสนเขาก็เอาไป
สรุปว่า
คือคือลูกปอก็ลูกเบิร์ดอีกเหมือนกัน
แชมป์แชมป์
ให้ให้ให้เป็นโบนัสคุณแม่
ส่งให้คุณแม่ดูหน่อย
ปีใหม่
อ๋อโบนัสปีใหม่
นะคะ
ส่งให้คุณแม่ดู
ทั้งหมดเนี่ยสี่แสนตัวเลขเขาก็บอกว่าให้คุณเอ็มสองแสนให้คุณแม่สองแสนเป็นโบนัส
ครับ
ค่ะคุณแม่ไม่ทราบเลยจนสี่เดือนผ่านไป คุณแม่โทรไปหาปอ ปอบอกคุณแม่ได้ได้รับเงินโบนัสหรือยังคุณแม่บอกโบนัสอะไรยังไม่ได้เลยอ๋อก็ตกใจเนาะเอ้ยแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
ตอบว่า ครับ
ก็คนที่ชัยวัฒน์เอาไปคนเดียวเลย อืม
เอ่อคุณแม่ฮะเอาใหม่เอาใหม่
ทำไม
วันแรกที่ได้แม่ได้รับเงินค่าเยียวยาจากคุณคุณปอคุณโรเบิร์ตเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ได้เท่าไหร่เช็คเท่าไหร่ไปเข้าธนาคารที่ไหนและเขาแบ่งไปเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ครั้งที่สองโดนเท่าไหร่ครั้งที่สามโดนเท่าไหร่คือตอนนี้คุณแม่เล่าสเปซสปะมันไม่มันไม่ร้อยอ่ะ
เอาละเอียดอย่างนั้นเลยเหรอ
ก็ไม่เท่าไหร่ก็ละเอียดดิ
พี่เอ
อืมไม่เป็นไรคุณแม่ก็เล่าตามข้อเท็จจริงนะ
เหรอคะ
ตามความจริงไปมีเอกสารมีอะไรไหม
มันมันเยอะนะ
ก็ไม่เป็นไรฮะมันก็เอาข้อเท็จจริงมา
ไม่ไม่เอาเอาเฉพาะที่นั่นเนี่ย อ่ะ
อืมอืม
เอออันไหนนะของ
อืม
ถ้าจริงก็จริงไม่ใส่
คุณแม่นะ เออ
ไม่ไม่เป็นไรเอาไอ้
ความ
ไม่เป็นไรนะ
ไอ้สลิปใบนั้น
อืมนี่ป่ะ
เออนี่แหละ
อ่ะเอาไปแม่ก็โชว์ไปเลยอืม
ใบเนี้ย อันเนี้ยนะคะคือ
อืม
สี่แสนที่ลูกปอกับลูกเบิร์ดโอนมาเป็นโบนัสให้คุณแม่เขาจะให้ทุกปีสี่แสนบาท
ด้านนี้ฟังครับ
แล้วก็ทีนี้เขาก็เขียนว่าตรงนี้เขาเขียนว่าของทนายเอ็มและโบนัสแม่แตงโม
อืมโอเค
นะคะนี่อ๋อแคชเชียร์เช็คเขาไม่ได้เอาเขาเอาแต่เงินสด
ไม่ได้เอา เอาเงินสด
อืม
แล้วแม่ไม่ทักท้วงเขาล่ะ
คุณแม่ก็ไม่ทราบว่าเงินอะไรไงเพราะว่าเวลาที่เขาคุยกันเรื่องเงินเนี่ยกับทนายพวกทนายเนี่ย
เดี๋ยวนะ เงินเยียวยาคุณแม่รับจากเขาเงินสดแล้วคุณแม่ไม่ทราบได้เหรอเป็นเงินเยียวยา
เขาไม่ได้บอกเราเขาไปประชุมอะไรกันเขาไม่ได้บอกคุณแม่เลย
พูดถึงตัวผู้ชายคนนั้นนะ
จริงๆ ใช่
แล้วแม่รับเช็คมาสองล้านแต่อีกสี่แสนแม่ไม่รู้ว่าเงินมาจากไหน
อ่ารู้รู้มาจากโรเบิร์ต
ไม่รู้ มาจากโรเบิร์ตแล้วสี่แสนแม่รู้ไหม
รู้
รู้แล้วแม่ปล่อยให้เขาเข้าบัญชีเขาได้ไงอ่ะ
ว่ามาจากโรเบิร์ตโรเบิร์ตเขาก็ถือคือมันก็เหมือนแบบเซอะซ่าอะนะคุณแม่นะ
ตกลงเสื้อซ่าหรือเป็นเปอร์เซ็นต์
มันโนไม่เป็นเปอร์เซ็นต์เรายังไม่ได้คุยกันเรื่องเปอร์เซ็นต์ยังไม่คุยเลยคือเขาก็เอาเข้าบัญชีเขาเองเลยอะโดยพลการ
อ่ะแล้วแล้วเงินครั้งต่อไปนี่เงินสี่แสนอีกเรื่องหนึ่ง ก็อีกสี่แสน
ก็อันนี้ก็หายไปเลยสี่แสน
อันนี้อีกสี่แสนทั้งหมดเขาเอาไปแปดแสนแล้วนะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะเชิญต่อครับ
สรุปแล้วอ่าคุณคุณแม่โดนโดน ทนายอ่ะที่อ้างว่าเป็นทนายยักยอกไปกี่บาท
ชัยวัฒน์
ผมไม่ได้เอ่ยชื่ออ่าว่า
อ่า
จำไม่ได้
มันก็มีค่าทนายที่คุณแม่จะต้องชำระเขาอะนะคะเขามีทนายสามคน คนละหนึ่งแสนสามหมื่นบาททุกคน สามครั้งเป็นเงินเท่าไหร่ สามคนคนละหนึ่งแสนสามหมื่นบาทสามครั้งอะ
สามแสนเก้า
ฮะ
สามแสนเก้า
สามแสนเก้านั่นแหละ
สี่แสนห้าพัน
อ๋อ นั่นแหละประมาณนั้นค่ะแล้วก็ ค่าปรินเตอร์ที่คุณแม่ซื้อให้นะคะเพราะเขาชอบไปจอดรถแล้วถ่ายเอกสารมันนานอะ
ครับ
เรารอนานแล้วก็อ่ะปรินเตอร์ซื้อให้คอมพิวเตอร์ซื้อให้
ครับ
ปลาสลิดซื้อให้
โอ้กิโลกิโล
เอาไปฝากฝรั่ง
กิโล
เยอะ เยอะมากเลย
อ่า
ทุกอย่างอะจะเอาอะไรคุณแม่ออกเงินให้หมดรวมทั้งสิ้น เอ่อค่าไอ้นี้ด้วยค่าถ่ายเอกสาร ค่าเดินทางของทนายแต่ละคนเขามีค่าเดินทาง อ่ะทั้งหมดแล้วสลตะแล้วเนี่ยหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทมาเข้าเรื่องที่ว่าอ่าปอกับ
ค่ะ
โรเบิร์ต ไปข่มขืน น้องแตงโมอ่ะ
อืม
เรื่องเป็นไง
ไม่มี มันไม่มันเขียนเอง เขาเขียนเอง
เป็นเรื่องแต่ง
แล้วตีกันในเรือ
อ่า
นะ แล้วก็ข่มขืนน้องโม อ่าโอ้ยสารพัดแหละแต่ทีนี้ว่าสำนวนนี้คุณแม่ให้อ่านไม่ได้แค่นั้นเอง
เขาไปเขียนเองเลยสำนวนเนี้ย
เขาเขียนเองค่ะแล้วให้คุณแม่มาเซ็น
แล้วเขาไม่ได้เป็น เขาไม่ได้เป็นทนายเขาไปเขียนได้ไงในเมื่อ
ก็นี่ไงนี่ไง นี่ไงก็ถามอยู่ในใจตัวเองเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้มันเรื่องไม่จริงแล้วคุณแม่จะเอาไงกับเขาอะ
ก็ถอนเข้าไปแล้ว
แล้วมันจะฟ้องกลับไหมในเมื่อเขามากล่าวหาขนาดเนี้ย
เขาเขามีสิทธิ์ฟ้องกลับหรอเขาไม่ใช่ทนายความ
ไม่คุณแม่
คุณแม่ยังคิดอยู่ก่อนค่ะ
ตอนที่เขามาให้คุณแม่เซ็นนี่คุณแม่ได้อ่าน
อ่านแต่อ่านไม่ละเอียด อ่านไม่ละเอียดมันเยอะมันเยอะสิบหกหน้า
มันรู้ตอนหลังนะครับว่าเขาเขียนเรื่องข่มขืนเข้าไปด้วย
อ่ามารู้ทีหลัง มารู้ทีหลังเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยนะคะมันไม่มีเรื่องข่มขืน เขียนมาต้อง สำนวนนี่มาเยอะแยะ ไม่มีเรื่องข่มขืนเพิ่งมาฉบับสุดท้ายนี่ที่ให้คุณแม่ฟ้องเองเนี่ย มันจะให้คุณแม่โดนจับ
เอาสำนวนเขาที่เขาเขียนมาเองให้คุณแม่ฟ้อง
อืมอืม ถ้าเออแล้วให้คุณแม่เซ็น เพื่อเขาจะได้ได้เงิน
ทำไมคุณแม่สะเพร่าอย่างนั้นอ่ะ
นั่น
คุณแม่ไม่อ่านนะ
<laughs> ยอมรับนะคุณแม่ยอมรับว่าสะเพร่าคือ ไม่ได้อ่านละเอียดอ่านแต่ไม่ได้อ่านละเอียดคือมันเยอะอ่ะคุณถ้าคุณเคยเป็นโจทก์เป็นจำเลยคุณจะรู้ว่าเอกสารเนี่ยมันเยอะมากเนาะ มันเยอะจนอ่านไม่ทันน่ะ อืม เราก็เลือกอ่านเฉพาะที่สำคัญสำคัญแล้วพอพอดีเอ๊ะไปเจอมีข่มขืนน้องโมด้วย มันไม่ใช่เพราะว่าในสันนิษฐานเนี่ยนะคะที่ตำรวจสทสันนิษฐานเนี่ย เอ่ออวัยวะเพศน้องโม ปกติ ทวารขอโทษนะคะทวารหนักน้องโมปกติไม่ไม่ได้เสียหาย ก็คือไม่ได้โดนข่มขืนใดๆทั้งสิ้นอ่ะคุณแม่ไปเจอตรงนี้ไง ไปอ่านแล้วเจอ ว่าไม่มีการข่มขืนก็ถ้ามีการข่มขืนมันต้องเสียหายถูกไหม
ครับ
เออก็เลยตัดสินใจ บอกว่าอธิบายมาสิ อ่ะคืออะไรให้อธิบายทุกเรื่องแหละเรื่องเงินก็เหมือนกันเขาไม่อธิบาย ก็หนีหน้าเราไปหนีเราไป
ครับ แล้วในส่วน
อ่ะก็อย่างที่คุณแม่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายปอหรือว่าโรเบิร์ตไม่ได้มีการข่มขืนลูกสาวแต่อย่างใดได้มีการนำร่างของคุณแตงโมไปตรวจสอบแล้วทั้งอวัยวะเพศแล้วก็ทวารหนักไม่ได้รับความเสียหายค่ะแล้วก็คุณแม่บอกว่าจะแจ้งความดำเนินคดีกับทนายชุดเดิมที่ยักยอกเงินถึงหนึ่งล้านบาทนั่นเองค่ะ
อืมค่ะอ่ะ ไปต่อกันที่สาวแจ็คกี้ชาเคอลีนค่ะที่หลายคนได้จับตามองความสัมพันธ์กับหนุ่มปออรรณพอ่ะ
อ่า
ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วมันไม่มีการพัฒนาเลยหรออะไรแบบนี้ซึ่งสาวแจ็คกี้ก็บอกว่ามีการพัฒนาก็คือมีการก้าวแบบพัฒนาแบบสเต็ปลีลาศอ่ะแต่จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวแจ็คกี้กันเลยดีกว่าค่ะ
อืม
เขาจะว่ายังไงต้องถามอย่างนี้ก่อน
เออ คุณปอน้องเขาก็ไม่ว่ายังไง
หรอมันไม่มันไม่ก้าวหน้าหนึ่ง
อ่ะโอ้
step อะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันเหมือนลีลาดอ่ะ เข้าใจ
<laughs> อธิบายอธิบาย
step เข้าใจความสัมพันธ์ step ลีลาดปะ
ชาชาชาหรอ
feel แบบฉันก้าวไปเขาเขาก้าวหลังเขาก้าวหน้าฉันก้าวหลังเงี้ย
หนึ่ง เออ
มันอย่างเงี้ยปึ๊บปึ๊บ
เออ
ปึ๊บเงี้ยนึกออกปะเออมันไม่
เออ มันไม่ไปสักทีเนาะ
มันไปด้วยกันนะแต่ว่ามันไปแบบเนี้ย
เออ เออ
นึกออกไหมก็เลยแบบยังไม่มีอะไรก้าวหน้า
เออ ก็คือก็คือไม่ได้ลุ้นอาจจะไม่ได้ลุ้นหรอคนนี้
ไม่ได้ลุ้นแต่แต่ว่าปอก็มีมีพูดนิดนึงแต่แบบมันนิดมากเรารู้สึกว่าเราจะไม่คิดไปเองอีกแล้ว
โอ้ กระซิบกระซิบได้ไหมว่าปอพูดว่าอะไร
ดนตรีขึ้นคืออะไรอ๋อ
<laughs> กระ กระซิบ กระซิบนิดนึงปอพูดว่าอะไรหรือว่ารู้ความลับหรือยังไง
ปอก็บอกว่าเหมือนนางพูดเหมือนอยู่ๆเหมือนอยู่ๆนางก็พูดขึ้นมาว่าซึ่งนางพูดลอยๆด้วยนะเออนางพูดขึ้นมาว่า
อ่าอ่า
ไปหาพี่บีมันนี่
อ่า
อันนี้เขาหึงหรือเปล่า ไม่แต่เขาหันไปพูดกับกระจก
อ๋อ
เอ อซึ่งเรานัด
แต่เขาแต่เราได้ยิน
เรานัดเพื่อนกินส้มตำกัน
เออ
เราก็กำลังจกปลาร้าจกอะไรกันอยู่อยู่ๆอีนี่อยู่ๆก็จะจะไปตรวจฟันหรือตรวจอะไรก็ไม่ทราบอยู่ตรงกระจกแล้วหรือก็พูดขึ้นมาว่าไปหาพี่บีมานี่
เออ เออเออ ค่ะจังหวะนั้นเราคิดอะไรก่อนอันดับแรก
เพื่อนก็สะกิดไงเพราะอีเพื่อนก็ช่างชงอยู่แล้ว
เออ เออมึง <laughs> เขาหึงแน่เลยย่าอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างนี้นี่ก็บอกว่าอ๋อใช่ทำไมหรออะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่า เบาเบาเบานี่ก็เลยหันไปแล้วคุยงานจ้า
อ่า
คุยงานแล้วก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรจ้ะ จบ
เออหลาย
ความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ก็คือแบบสเต็ปลีลาก็คือก้าวหน้าก้าวหลังนั่นเองนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรให้ลุ้นนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะอ่ะโอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะน้ำฝน
ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ